สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทรที่ร้าน ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเก้าห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สองสี่ศูนย์แปดสองห้า ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ
ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็นสินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน แปด ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ อ่าหรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ อ่าแนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ อ่าถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็นหนึ่งแก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ หนึ่งห่อนะคะ จะดื่มได้นาน สองถึงสาม สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาทนะคะ สำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคะ เป็น หกร้อยยี่สิบ บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อป มีสมุนไพรด้วยกัน แปด ชนิด อ่า ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด อ่า ใช้น้ำอยู่ที่ สามลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ อ่า เคี่ยวนาน ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ อ่า หลังจากที่ อ่า ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียงหนึ่งแก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้องอาควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ สี่ห่อหกร้อยบาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ สิบห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ
อี พี นี้นะคะ อี พี นี้ พบกับโชคเก้าชั้นนะคะ ก็จะมี ไซส์เล็กนะคะ แล้วก็ไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ เป็นไซส์เล็กตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว มันจะมีบางตัวนะคะที่ลุ้นด่างนะคะ แต่ว่าบางต้นเขาก็ได้เปิดด่างมาแล้วนะคะ ก็ ลูกค้าพิจารณานะคะ ตัวนี้ให้ราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้ค่าจัดส่งนะคะ กระถางแรกอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ ต้นต่อไปบวกที่กระถางละสิบบาทนะคะ เป็นฟอร์มไซส์นี้นะคะ อันนี้ให้ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะ ให้ที่กระถางละสองร้อยบาท ลูกค้าเลือกดีๆนะคะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะคะ กระถางที่หนึ่งตัวนี้จะใบ ใบแปลกหน่อยนะคะ ใบแปลก ตัวนี้เปิดด่างมาแล้วนะคะ กระถางที่หนึ่ง กระถางที่สอง ชอบต้นไหนนะคะ แคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้น้องเปิดด่างมาแล้วนะคะ ฟอร์มแบบนี้เลย ก้าน ก้านนะคะ ส่วนมากคือน้องจะ จะแดงมาเลยนะคะ ตัวนี้คือต้นที่สามนะคะ ต้นที่สาม อันนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ ดูฟอร์มค่ะ นี่ ฟอร์มนะคะ ก้านแดงๆเหมือนกัน อ่ะ ต้นที่สาม ต่อไปต้นที่สี่ ตัวนี้ก็ทรงสวยมากค่ะ ทรงสวยมากเลยนะคะ อ่ะ ทรงจะไปทางคอมแพคเลยนะคะ นี่ ทรงสวยๆแบบนี้เลย เปิดด่างมาแล้วค่ะ ต้นที่สี่นะคะ ต้นที่ห้า
ฟอร์ม สวยมากค่ะ ติดด่างแล้วนะคะ ต้นที่ห้า ต้นที่หก ต้นที่หก ทรงดีค่ะ เป็นไม้เมล็ดทั้งหมดนะคะ เปิดด่างมาแล้วค่ะ ก็น้องก็ยังเล็กอยู่นะคะ ก็อยู่ในไซส์กระถาง อ่า สี่นิ้วค่ะ ก็มีทั้ง อ่า ตัวนี้ก็จะมีแม่พันธุ์เยอะนะคะ แม่พันธุ์หลายตัวรวมกันเลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ ก็สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ อ่า ต้นที่เจ็ดค่ะ ต้นที่เจ็ด อ่า ต้นที่แปด อันนี้ใหญ่หน่อย ต้นที่แปด ใหญ่มากค่ะ ต้นที่แปด ใหญ่มาก ต้นที่เก้า อันนี้สวยเลย สวยเลยนะคะ ต้นที่เก้า เปิดด่างมาแล้วค่ะ อ่ะ และต้นที่สิบนะคะ กระดูกสวยเลย ต้นที่สิบค่ะ อันนี้ทรงคอมแพคเลยนะคะ ต้นที่สิบ หูชิดเลยค่ะ ต้นที่สิบ อ่า สิบเอ็ด สีมาแล้วนะคะ สิบเอ็ด สีมาแล้วค่ะ สิบเอ็ด
สวัสดีครับ
สิบสอง
นึกว่าไม่อยู่ร้าน
สิบสอง คอมแพคเลยนะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสาม เปิดด่างแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาเดินดูดูก่อนพี่
สิบสาม สิบสี่ ต้นใหญ่เลยค่ะ สิบสี่
ตัวนี้เท่าไรพี่
นะคะ อ่า และสิบห้า สิบห้า เปิดด่างมาแล้วค่ะ สิบห้า นะคะ สวยๆ ฟอร์มใหญ่ๆค่ะ สิบห้า สิบหก ก็ใหญ่ค่ะ สิบหก นุชไล่ถูกไหม อ่ะ สิบหก นะคะ สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด
โมกมีเหลือด้วยไหมพี่
สีมาแล้วนะคะ ตำหนิตามภาพนะคะ สิบแปด คอมแพคค่ะ
ต้นน้อยๆอย่างนี้เหรอพี่
สิบแปด คอมแพคนะคะ สิบเก้า สิบเก้า สวยเลยนะคะ สิบเก้า สวยเลย สวยมากค่ะ สวยมาก สิบเก้า ก้านแดงๆกันเลยนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ
อันนี้มันพันเดียวกันนะ
ยี่สิบ ก้านแดงอีกแล้ว ยี่สิบเอ็ด ออกด่างค่ะ ด่างมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง
อันนี้ผมขอถ่ายรูปไปก่อนนะพี่
ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ก้านสวยๆ กระดูกสวยๆ ค่ะ ยี่สิบสาม อ่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก้านแดง ก้านแดงเปิดด่างนะคะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สวยๆ ค่ะ ยี่สิบห้า
อ่ะ ยี่สิบห้า สวยๆ อ่า ตัวนี้ให้ที่กระถางละ สองร้อย บาทนะคะ กระถางละ สองร้อย บาท อ่า ค่าจะส่งกระถางแรก หกสิบ บาทค่ะ กระถางต่อไป บวกกระถางละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ อ่ะ ต่อไปจะเป็นไซส์ ไซส์ แปด นิ้วนะคะ ไซส์ แปด นิ้วมีแบ่งปันอยู่ที่ สอง สี่ ห้า ที่ ห้า กระถางนะคะ สวยมากเลย ใบหนาค่ะ ใบน้องหนามากนะคะ ด่างดีด้วย ด่างดีด้วย อ่า ตัวนี้ไป up size ที่ ยี่สิบ นิ้วได้เลยนะคะ ไป up size ที่ ยี่สิบ นิ้วได้เลย อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ขอค่าจะส่งกระถางละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ค่าจะส่งกระถางละ หนึ่งร้อย บาท อ่ะ ตัวนี้เปิดให้ที่ อ่ะ ต้นละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สวยๆเลย ด่างดีไม่เก็บไม่ได้ค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ เก้าร้อยเก้าสิบ ต้นที่สอง นี่สีม่วงๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ทรงสวยๆค่ะ ทรงคอมแพคแบบนี้เลยไม่เก็บไม่ได้ค่ะ ใบใหม่นะคะ ใบใหม่ เก้าร้อยเก้าสิบ กระถางที่สองค่ะ อ่า ตัวนี้กระถางที่สามนะคะ ตัวนี้จะออกมาทางโทนสีขาว อ่ะ ตำหนิที่ใบนี้นะคะ จริงๆใบนี้ตัดทิ้งได้เลยนะคะ ฟอร์มสวยค่ะ ฟอร์มสวยนี่ ฟอร์มสวย อ่า กระถางที่สามตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ให้ไปที่ เจ็ดร้อย บาทค่ะ เจ็ดร้อย บาท เจ็ดร้อย บาท อ่า กระถางที่สี่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้องก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ ดอกก็มาแล้ว อันนี้เปิดด่างมาแต่ว่าสีจะยังไม่เข้านะ อ่า สีจะยังไม่เข้าค่ะ อ่า ตัวนี้ให้ที่ ห้าร้อย บาทค่ะ ตัวนี้ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ อ่า และกระถางสุดท้ายต้นใหญ่ๆค่ะ ต้นใหญ่ๆ อ่า สี จะเป็นส้มๆนะคะ จะเป็นส้มๆ แล้วก็ อ่า ตัวนี้เขาก็เริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะ ใบใหม่น้องจะเริ่มเปิดด่าง พอเริ่มเปิดด่างมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะเปิดด่างมาเรื่อยๆ อ่ะ ตัวนี้ก็ให้ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้ให้ที่ ห้าร้อย บาทเท่านั้น ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุกก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ